สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมกับข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำครับพี่น้อง ข่าวที่ผมจะเว้าในมื้อนี้ก็คือข่าวของน้องกล้วย เปรมกมล นางเอกหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้อง เพิ่นได้ประกาศว่าเพิ่นขอยุติการเป็นสมาชิกของระเบียบวาทะศิลป์ครับผมผ่าน Facebook ส่วนตัว ผมขออนุญาตอ่านให้พี่น้องฟังนะพี่น้องเนาะ ใน Facebook กล้วย เปรมกมลแฟนเพจครับพี่น้องเพิ่นประกาศวางซีเนาะครับ 13 เมษายน 2566 ไม่คิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายที่ได้ร้องบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์ กลั้นไม่อยู่จริงๆ น้ำตาแห่งความรักที่มีในองค์กรตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาล ก่อนต้องขอขอบคุณผู้บริหารและแฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์ และขอโทษที่ไม่สามารถอดทนไปถึงฝันได้ อึดอัดมานานจนมันแตกไม่เหลือชิ้นดี ไม่เกี่ยวกับพ่อไม่เกี่ยวกับวงนะคะ ใครจะดราม่าจะด่ามาด่าหนูค่ะ เพราะหนูเลือกเอง วันนี้หนูขอประกาศยุติความเป็นสมาชิกของวงระเบียบวาทะศิลป์ลงเพียงเท่านี้ วันไหนหนูทำใจได้จะเข้าไปกราบและลาพ่อด้วยตัวเองอีกทีนะคะ ขอบคุณที่ทำให้มีกล้วย เปรมกมลในวันนี้ ขอบคุณที่คอยซัพพอร์ต ขอบคุณจริงๆ ท้ายที่สุดแล้ว หนูจะพิมพ์หรือพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่อยากให้รู้ไว้ว่าหนูจริงใจเสมอมา แฮชแท็กกล้วย เปรมกมลนะครับผม อันนี้ก็คือข้อความที่น้องกล้วย เปรมกมลเพิ่นได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กกล้วย เปรมกมลแฟนเพจนะพี่น้อง โพสต์ประมาณว่าเพิ่นได้ประกาศยุติความเป็นสมาชิกในวงระเบียบวาทะศิลป์เพียงเท่านี้ เพิ่นบอกว่าอึดอัด อึดอัดใจและก็อดทนไปบ่ได้อีหลี ไปต่อไม่ได้จริงๆ แล้วก็ขอโทษ ที่ตัวเองอดทนไม่มากพอ อันนี้ก็เป็นข้อความที่น้องกล้วยโพสต์ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ของน้องกล้วยนะครับผมอยู่ใต้โพสต์นี้บอกว่า ใครจะดราม่าใส่หนูหรือด่าหนู พอหนูว่ากลับรับให้ได้นะคะ แล้วก็มีแฟนคลับไปให้กำลังใจมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสู้ๆ นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้น้องและเคารพในการตัดสินใจของน้อง กำลังใจนะครับ สู้ๆ นะครับ กำลังใจจ้า อันนี้คือข้อความที่น้องกล้วย เปรมกมลเพิ่นได้ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับผม เฮาก็บ่ฮู้ว่าน้องเจอปัญหาหรือเจออีหยังที่เฮ็ดให้น้องอดทนหรือไปต่อบ่ได้อีหลี ตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย น้องกล้วยเนี่ยอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นได้สร้างผลงานไว้มากมายเลย กล้วย เปรมกมลนี่ก็คือเป็นนางเอกที่มีความสามารถอีกหนึ่งคนของวงการหมอลำครับพี่น้อง เฮาก็มาให้กำลังใจน้องกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ กะสู้ๆ บ่ว่าน้องจะเลือกเส้นทางเดินใด เฮาในฐานะแฟนคลับกะเคารพในการตัดสินใจของน้อง แต่มีเรื่องอย่างหนึ่งอยากแนะนำน้องกล้วยว่า บ่ว่าน้องกล้วยจะมีเหตุผลอีหยัง ลงด้วยสาเหตุอะไร หรืออึดอัดใจเรื่องอะไร อยากให้น้องกล้วยเข้าไปคุยแล้วก็ไปลาพ่อเอ๊ะ ผู้บริหารระเบียบวาทะศิลป์เนี่ย อยากให้น้องกล้วยเข้าไปลา ไปเว้า ไปบอกกล่าวเพิ่น บ่อยากให้น้องแบบว่า ปล่อยให้มันแบบว่าเนิ่นนานไปกว่านี้ เพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าการที่น้องลงแบบนี้แล้วน้องไม่เข้าไปลา แล้วน้องให้เหตุผลมาแบบนี้ คนต้องโยงไปต่างๆ นานาแน่นอน คนที่บ่ฮู้เบื้องลึกเนี่ย อ่านแค่ข้อความของน้อง เขาก็อาจจะตีความหมายได้หลายอย่าง เหมือนที่พ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นเคยออกมาโพสต์เมื่อ 2 มื้อที่แล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ครับ พ่อเอ๊ะได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเอ๊ะภักดีระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ต่อไปนี้พ่อจะขอเป็นคนใจร้ายนะครับ ใครที่ลงแล้วจะมาลาพ่อ จะขอไลฟ์สดให้พี่น้องทั่วประเทศได้รับทราบประเด็นด้วยกัน จะได้พูดทีเดียวจบลูก ยายโยงจะได้ไม่โยงไปสาเหตุอื่น อันนี้คือข้อความที่พ่อเอ๊ะเพิ่นได้ออกมาโพสต์ เพราะฉะนั้นแล้ว ในความหมายของพ่อเอ๊ะก็คือว่า การที่น้องจะลงกลางฤดูกาล พ่อก็ไม่ได้ว่า พ่อก็สนับสนุนทุกเส้นทาง ทุกการตัดสินใจของน้องๆ เพราะว่าพ่อเอ๊ะนี่คือเหมือนเป็นพ่อผู้ให้โอกาส เป็นหัวหน้า เป็นเหมือนเป็นครูบาอาจารย์อีกคนหนึ่ง การที่น้องคนใดก็ซ่างนะครับ ในวงของเพิ่นที่จะลงจากเวที พ่อเอ๊ะบอกว่าขออนุญาตไลฟ์สดชี้แจงให้รู้พร้อมกันเลย บอกว่าน้องจะลงด้วยสาเหตุหยัง น้องมีปัญหาอิหยัง อยากให้พูดแล้วก็เคลียร์กันทีเดียวเลย เพราะว่าการที่ลงแล้วไม่ได้บอกหรือไม่ได้ออกมาชี้แจง จะทำให้คนบางกลุ่มที่เพิ่นว่างงาน ที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ย เพิ่นก็จะคิดไปก่อนเฮาแล้วครับว่าด้วยสาเหตุนั้นหรือเปล่า ทะเลาะกับคนนั้นไหม คนนี้ไหม มีเหตุผลอะไร มีปัญหากับใครหรือเปล่า คนก็คิดไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดนี่สุดท้ายนี่ก็อยากฝากให้น้องกล้วย เปรมกมลนะครับผม อยากให้น้องเข้าไปลา แล้วก็ไปคุยกับพ่อเอ๊ะด้วยเหตุผลว่าน้องมีปัญหาอิหยัง น้องลงเพราะอิหยัง ผมก็จะรอฟังไลฟ์สดเนาะ ว่าพ่อเอ๊ะเพิ่นจะออกมาเว้าว่าจั่งใด แล้วน้องจะให้เหตุผลบอกว่าจั่งใดครับ แต่ยังไงก็เคารพในการตัดสินใจของน้อง และก็อวยพรให้น้องก็คือสู้ๆ ไม่ว่าน้องจะเลือกเส้นทางไหน แฟนคลับหมอลำทุกคนผมเชื่อว่าเขาพร้อมที่จะรักและก็สนับสนุนน้องเหมือนเดิมครับ นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กะไปเห็นข้อความของน้องกล้วย แล้วเฮากะตกใจ ก็เลยเอามาอ่านให้พี่น้องฟัง จั่งใดก็รอแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากแฟนเพจ จากเพจระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็จากน้องกล้วยอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ